ครับสวัสดีครับผม มาอยู่กับผมนะครับผม Max Channel Z87 นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนมาแก้วิธี ติดตั้ง เกม Steam นะครับผม ใครที่มีเกม Steam หรือดาวน์โหลด เกมใน Steam เนี่ยมาแล้วแต่ติดตั้งในไดรฟ์ไม่ได้ เผลอ ไปลบ ข้อมูลในไดรฟ์ที่ Steam เนี่ยเอาไปติดตั้งไว้ในไดรฟ์นั้นนะครับผม คือตอนนี้มีน้องคนหนึ่งเขาประสบปัญหาเรื่องที่แบบว่าเขามี Steam อยู่แล้วเขามีเกมใน Steam อยู่แล้ว แต่เขาติดตั้งในไดรฟ์ F แต่มันเป็นของ SSD ที่เขาต้องติดตั้งในไดรฟ์นั้นนะครับผม พอดีน้องเขาไป เผลอลบนะครับผม ลบ โฟลเดอร์ที่อยู่ในไดรฟ์ F ออกนะครับผมทำให้ Steam เนี่ยไม่สามารถมองเห็น ไดรฟ์ หรือไม่สามารถติดตั้งเกมเนี่ยลงในไดรฟ์ F หรือ SSD ของน้องเขาได้นะครับผม ซึ่งน้องเขาได้ทักส่วนตัวมาหาผมนะครับผม แล้วผมก็จะมาแก้วิธีให้นะครับผม ถ้าของใครเป็นนะครับผมให้ทำ วิธีตามผมดังต่อไปนี้นะครับผม หรือคนที่ซื้อ SSD มาใหม่ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะครับผม อันดับแรกนะครับผมให้เข้ามาใน Steam ของทุกคนนะครับผม เดี๋ยว อันดับแรกเดี๋ยวผมต้องไปดูนี่ก่อน เดี๋ยวให้ไปดูนี่ก่อน ใครที่ติดตั้ง SSD หรือไปลบ นะครับผม อย่างตัวนี้นะครับ Drive F นะครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตของผมให้ดูเลยนะครับผม ให้ทำยังไง ผม ลงทุนลบเลยนะครับผม ลบข้อมูลที่อยู่ในนี้ออกนะครับ แล้วก็จะทำการ เซต Steam ให้มาติดตั้งใน Drive F คือ Drive SSD ตัวนี้นะครับผม ผมลงทุน ลบเลยนะครับ ลบข้อมูลออกเลยและเพื่อที่จะมาทำให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมว่า <coughs> ติดตั้งยังไงนะครับผม ในเมื่อเรามี SSD แล้วเนี่ยเป็นโฟลเดอร์ที่ว่างเปล่าเลยนะครับผม เราจะมา ติดตั้ง Steam นะครับผมให้เข้ามาใน Steam นะครับผม ใน Steam แล้วก็เข้ามาในคลังนะครับผม จะติดตั้งเกมไหนครับผม เดี๋ยวผมจะลองสาธิตติดตั้งตัวนี้ให้ดูนะครับผม Home Sweet Home นี่นะครับ <coughs> ซึ่งมันหาเห็นอยู่นะครับ Drive F เนี่ย แต่ มันไม่สามารถติดตั้งได้นะครับผม มันบอกว่า เกิดข้อผิดพลาดนะครับผม คุณมีพื้นที่ เหมือน เรายังไม่ได้สร้างพื้นที่ให้มันนะครับ มันติดตั้งไม่ได้นะครับ นี่ครับ ติดตั้งใน Drive F ไม่ได้นะครับ นะให้เรามาตรงนี้ครับ <coughs> มุมซ้ายบนนะครับ ที่ ลูกศรชี้เนี่ยนะครับ Steam นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งที และเลื่อนลงมา คำว่าการตั้งค่านะครับผม คลิกเข้าไปการตั้งค่าให้เรา เลื่อนลงมานะครับผมให้เรามาดูตรงที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็มา ดูที่โฟลเดอร์ คลัง Steam นะครับผม นะแล้วก็คลิกเข้าไปทีหนึ่ง นะครับผม ซึ่งตอนนี้มันมองเห็นอยู่แต่มันไม่สามารถติดตั้งได้นะครับผม อันนี้คือถ้าใคร มันมองเห็นอยู่แต่ติดตั้งไม่ได้ให้ทำการลบออกเลยก็ได้นะครับผม นะ ทำการคลิกขวา นะครับผมที่โฟลเดอร์ ได F นะครับผมที่ไดที่มันติดตั้งไม่ได้นะครับผมทำการลบโฟลเดอร์คลังออกนะครับผม ในเมื่อเราลบแล้วเนี่ย <coughs> ในเมื่อเราลบเอาไปปิดทำไมวะเนี่ยคลิกเข้ามาใหม่นะครับ ในเมื่อเราลบแล้วเนี่ยให้เรามาคลิกที่ตรงนี้ครับเพิ่ม โฟลเดอร์คลังนะครับผมคลิกเข้าไปทีหนึ่งแล้วก็ให้มา คลิกที่ตรงนี้ครับผมเป็นลูกศรชี้ลงนะครับผมให้เรามาเลือกในไดรฟ์ให้มาเลือกตรงไดรฟ์ที่เราจะ ติดตั้งเกมนะครับผม ไดรฟ์ F ให้เราเลือกไปนะครับผม <coughs> แล้วให้เรามาทำการสร้างนะครับผม สร้างโฟลเดอร์ให้ไดรฟ์ F นะครับผมคลิกที่ตรงนี้นะครับ มุมซ้ายล่าง สร้างโฟลเดอร์นะครับผมตรงนี้ ลบทิ้งเลยก็ได้ครับ ลบทิ้งแล้วเราก็มาสร้างว่า ชื่อโฟลเดอร์ใน ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมหากใครมีข้อสงสัย ติดตั้งเกมไม่ได้ซื้อเกมไม่ได้ หรือยังไงนะครับผมทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ description ข้างล่างนะครับผมสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับ EP นี้ขอกล่าว คำว่า สวัสดีครับ